สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เช้าวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าชื่อเรื่องว่าเมากัญชาหูตาลาย ลุงป้อมนี่สงสัยมีมนต์เรียกเนื้อเรียกปลาของพระสังทองแฮะตั้งแต่ยกมือไหว้ขอร้องลูกพรรคอยากขาดประชุมสภาวันก่อนเท่านั้นแหละปรากฏว่าพรึบทั้งปลาเป็นปลาตายทั้งปลาสองน้ำครึ่งค้านครึ่งรัฐบาลอย่างพรรคเศรษฐกิจไทยมากันเต็มห้องประชุมราบรื่นสองวันแล้วยังไม่ได้ยินเสียงเพื่อไทยป่าวประกาศสภาล่มเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สิบเจ็ด มนลุงป้อมขลังก็ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งที่เพื่อไทยร่วมประชุมโดยดีนั่นแหละทั้งสองฝ่ายมีการเจรจาผลประโยชน์ลงตัวร่วมกันมันก็แค่นั้นแหละนักเลือกตั้ง ในกิริยาอาการสสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลที่สอว่าพยายามเร่งฟืนเร่งไฟสู่การยุบสภาไปเลือกตั้งใหม่เร็วๆนั้นในความอยากยังแฝงอาการแย้งถ้ากฎหมายลูกยังไม่คลอด โดยเฉพาะเพื่อไทยคือถ้ายุบตอนนี้เลือกตั้งบัตรใบเดียวก็กลัวว่าที่แลนสไลด์จะกลายเป็นลุงตู่ก็เลยได้แค่ปากแข็งแต่ตูดนิ่มปล่อยๆลำพังฝ่ายค้านเพื่อไทยน่ะไม่มีน้ำยาล้มรัฐบาลได้หรอกที่จะล้มได้ก็พรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเท่านั้นตอนนี้ทำท่าจะเป็นอย่างนั้นเมื่อพรรคร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยเมื่อเห็นน้ำเข้าเรือนอกจากไม่ช่วยวิทย์ยังช่วยตะแคงลำเรือ ห้าสิบเก้าเสียงที่เคยนั่งเต็มตูดเปลี่ยนท่าเป็นนั่งยองๆซึ่งอ่านภาษากายได้ว่าเตรียมถีบหัวเรือโดดขึ้นฝั่ง เพราะจากกรณีเจ็ดรัฐมนตรียกพรรคลาประชุมครม.เมื่อวันอังคารด้วยไม่พอใจที่มหาดไทยนำเรื่องขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้าครม.นั่นปรากฏว่าเมื่อวานขณะที่ทะเลฝั่งนายกคลื่นลมราบเรียบปกติแต่ฝั่งภูมิใจไทยเคี่ยวครั่งคลื่นลมถาโถมเข้าซัดทำท่าจะกวาดอาคารบ้านเรือนรัฐบาลให้พังภาพ ถึงขั้นออกแถลงการบ่งถึงทิศบอกทางต่อสัญญาสีเขียวให้ บี ที เอส วันไหนภูมิใจไทยแตกหักกับรัฐบาลวันนั้น เรื่องนี้ฝั่งหัวหน้าพรรคอนุทินชาญวีรกูลอาจไม่ชัดเท่าฝั่งเลขาพรรคที่ชื่อศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้สัมภาษณ์นักข่าวย้ำหัวตะปูแถลงการว่าการที่เจ็ดรัฐมนตรีของภูมิใจไทยแสดงออกชัดเจนไม่เข้าร่วมประชุมครม.ก็เนื่องจากไม่เห็นด้วยต่อกระทรวงมหาดไทยที่มีการเสนอขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวในขณะที่การดำเนินการต่างๆยังไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งการไม่เข้าร่วมประชุมครม.แสดงออกชัดว่าค้านไม่อยากให้ต้องเมื่อเข้าร่วมประชุมแล้วไปถกเถียงกันในครม.ให้เป็นเรื่องเป็นราวในเมื่อไม่เห็นด้วย หากกระทรวงมหาดไทยเสนอวาระดังกล่าวกลับเข้ามา ทำให้ถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับของกฎหมายและหลักธรรมาภิบาลพรรคก็จะสนับสนุนแต่ถ้ายังไม่มีการดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบของกฎหมายก็บอกได้เลยว่าพรรคภูมิใจไทยจะยังคงคัดค้านเหมือนเดิมเพราะหากไม่มีการดำเนินการให้ถูกต้องจะเป็นการกระทำที่ไม่ถูกกฎหมาย ก็ฟังดูโออาดีนะผมเห็นด้วยถ้าผิดกฎหมายผิดระเบียบมันต้องค้านพังเป็นพังเพื่อประชาชน แต่เห็นท่านนายกบอกเมื่อวาน เก้า กุมภาพันธ์ หกห้า ว่าปัญหาโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเมื่อมีข้อสังเกตเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งทราบว่ามีการทำมาหลายครั้งเมื่อทำมาเดี๋ยวก็ชี้แจงกลับไปและเมื่อเรียบร้อยแล้วพร้อมแล้วก็จะนำเข้าสู่การพิจารณาของครม.ซึ่งมันจำเป็นต้องพิจารณา เพราะมันเป็นเรื่องการแก้ไขปัญหาไม่มีวิธีทางอื่นที่จะแก้ไขปัญหาเพราะปัญหามันเกิดขึ้นแล้วมันมีหนี้สินและอะไรต่างๆที่จะเพิ่มขึ้นทุกวันที่ถือเป็นภาระของรัฐบาลเหมือนกันก็ต้องบอกกันตรงนี้และถ้าพูดกันจริงๆรถไฟฟ้าสายสีเขียวเป็นเส้นแรกของประเทศไทยมีการต่อขยายออกมาเพราะฉะนั้นการเป็นเส้นแรกมันก็อย่างว่าสมัยก่อนเป็นการลงทุนจากภาครัฐอย่างเดียวและต่อมาจะมีในเรื่องของความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนก็มีความซับซ้อนอยู่เล็กน้อย ผมยืนยันไม่ใช่เรื่องเพื่อผลประโยชน์ใครทั้งนั้นผลประโยชน์เพื่อประชาชนและประเทศชาติทำอย่างไรเราจะไม่เพิ่มภาระในเรื่องของหนี้สาธารณะนั่นเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องทำแต่ทั้งนี้ที่สุดขึ้นอยู่กับการพิจารณาของครม.ว่าจะออกมาอย่างไรไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันหรอกทุกคนต่างก็มีความเห็นผมก็ฟังได้ทุกคนแต่ทุกคนต้องขึ้นอยู่กับเหตุและผลและข้อกฎหมายที่มีอยู่และผมเองต้องให้ฝ่ายกฎหมายไปพิจารณาว่าไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการกฤษฎีกาหรืออัยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจซึ่งทั้งหมดมีคำชี้แจงหมดแล้วแต่จะทำได้หรือไม่ได้ต้องรอดูต่อไปปัญหามันเยอะอยู่แล้วรัฐบาลพยายามแก้อยู่ อืมท่านนายกแจงอย่างนี้ทำเอาผมเบาใจแทนรัฐมนตรีศักดิ์สยามว่าท่านหมดห่วงได้เรื่องทำไม่ถูกกฎหมายตรงไหนที่ว่าไม่ถูกนายกก็ให้ทั้งกฤษฎีกาทั้งอัยการทั้งสครขึ้นขายังทั้งสแกนเอ็กซเรย์ทั้งเข้า เอ็ม อาร์ ไอ ถ้ามีผิดถึงขั้นติดคุกแล้วยังดันทุรังผมเป็นพยานให้ว่าท่านในบันทึกการประชุมครม.มีเป็นหลักฐานไว้แล้วว่าเจ็ดรัฐมนตรีภูมิใจไทยคัดค้านไม่เห็นด้วย ปล่อยให้นายกติดคุกหัวโตคนเดียวไปเลยฉะนั้นประเด็นที่ภูมิใจไทยห่วงเรื่องผิดกฎหมายตัดทิ้งไปได้คราวหน้าคงเข้าประชุมครม.ได้สบายใจนะหรือยังถ้ายังมีอะไรบอกประชาชนไปตรงๆจะเก็บสาเหตุที่พูดไม่ออกบอกไม่ได้ให้มันกัดหนองหัวใจไปทำไมแต่เอ๊ะคุณอนุทินหัวหน้าพรรคหายไปไหนไม่เห็นออกมาบอกถึงเหตุผลที่นำตบเท้าลาประชุมครม.เลยและจะเอาไงต่อไปกับเรื่องนี้ แฟนๆที่ปลื้มผลงานรับมือโควิดกัญชาพ้นยาเสพติดฟอกไตฟรีและอสมที่ได้รับการอุ้มชูฟูมฟักจากการผลักดันของท่านเขาก็รอฟังรอดูท่าทีของท่านอยู่นะว่าจะเอายังไงจะอยู่หรือจะไปจะได้ขนหมอนมุ้งกระบุงกระทายบรรทุกเกวียนเป็นกองคาราวานตามกันไป เมื่อวานนายกเชิญประชุมเตรียมงานเอเปกที่ไทยเป็นเจ้าภาพท่านก็ไม่มาร่วมประชุม ลืมก็ว่าลืมแต่นี่ท่านให้คนอื่นประชุมแทนผ่านระบบทางไกลยังกะเจตนาส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนั้นแหละ ยิ่งเสริมด้วยท่าทีของภูมิใจไทยในการประชุมสภาเมื่อวานพรรคเศรษฐกิจไทยของธรรมนัสจะโหวตสวนฝ่ายรัฐบาลไปสนับสนุนมติฝ่ายค้านนั่นก็เข้าใจในคนละทางเดียวกันได้แต่ภูมิใจไทยหักมติรัฐบาลโดยโหวตสวนไปสนับสนุนฝ่ายค้านด้วยนี่สิ มัน ไม่รถไฟฟ้าไม่มาหานะเธอไปหน่อยหรือ ห้าสิบเก้าภูมิใจไทยบวกสิบแปดเศรษฐกิจไทย รวมเป็นเท่าไหร่อ๋อเป็นเจ็ดสิบเจ็ดถ้าเอาฝ่ายค้านอีกสองร้อยแปดมารวมก็เป็นสองร้อยแปดสิบห้าแบบนี้ทนรออีกกิ๊กเดียวพฤษภาเพื่อไทยอภิปรายไม่ไว้วางใจภูมิใจไทยผนึกเศรษฐกิจไทยโหวตไม่ไว้วางใจร่วมกับฝ่ายค้านไปเลยนายกตกเก้าอี้ทันทีโดยไม่มีสิทธิ์ยุบสภา ก็หมายความว่าเปิดรัฐสภาเลือกนายกคนใหม่เพื่อตั้งรัฐบาลใหม่โดยอัตโนมัติฝ่ายค้านภูมิใจไทยเศรษฐกิจไทยสองร้อยแปดสิบห้าเสียง เปิดเลอะเปิดเต๋อขนาดนี้เสนอชื่อนายกมีหรือที่สวจะกล้าไปสนับสนุนอีกฝ่ายที่มีเสียงในสภาแค่ร้อยกว่าๆนี่เป็นเหตุผลทิพย์ที่ผมยกขึ้นมาให้คนครึ้มอกครึ้มใจเล่นเพราะไม่มีใครเขาปล่อยให้ไปถึงตอนนั้นขนาดนั้นหรอกได้ยินลุงป้อมบอกวันก่อนผมสั่งมันต้องเชื่อเชื่อแป้งได้แชมป์อาเซียนเชื่อป้อมรัฐบาลจะตกน้ำปอมแปมก็ให้มันรู้ไปจะได้เอาแป้งมาแทนป้อมให้มันเป็นแป้งแป้งกันไปเลย วันนี้ชำแฉะเรื่อยเปื่อยเพราะรู้ว่าไม่มีอะไรภูมิใจหนูยังอยู่ภูมิใจตู่ใครก็อย่าเอาตำแหน่งนายกมาล่อพระเอกกัญชาสะให้ยากเลย นี่คือสิ่งที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเนี่ยครับเขียนเอาไว้ให้ได้คิดนะฮะว่าจากท่าทีที่เกิดขึ้นในสภาท่าทีจากการเกิดขึ้นของการประชุมคณะรัฐมนตรีมันจะนำพาไปสู่เรื่องของการยุบสภาการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีหรือว่านำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ในเร็ววันนี้หรือไม่อย่างไรเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมว่าสถานการณ์การเมืองของประเทศไทยทิศทางลมทางการเมืองนั้นจะเป็นอย่างไรหลังจากนี้ เชื่อกันว่าบรรดาคอการเมืองเวลานี้ก็นั่งแทบจะไม่ติดนะครับดูสถานการณ์ว่ามันจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าถามใจประชาชนคนทั่วไปเวลานี้ทุกคนนั้นเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็ยังมั่นใจในฝีไม้ลายมือของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่อยากจะมอบหมายให้ทำงานการเมืองของไทยต่อไปอีกสักระยะอย่างน้อยเนี่ยครับช่วยประคับประคองให้ประเทศชาตินั้นผ่านวิกฤตโดยเฉพาะวิกฤตจากการทุจริตของนักการเมืองในอดีตที่เรียกว่าทำบ้านเมืองชิบหายเอาไว้เสียมากมายเลยทีเดียวครับ